สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่อง พังปูเป้นะครับผม วันนี้นะครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับผม ได้พามาดูน้องปูเป้นะครับผมตอนนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้เอาเข้าร่มนะครับเพราะว่า อากาศดีครับวันนี้ไม่มีแดดทั้งวันเลยนะครับผม มาดู หัวฝายนะครับผมหัวฝายนะครับ น้ำท่วมนะครับผม ตอนนี้ได้มาเก็บขยะนะครับผมแล้วก็สุมไฟนะครับผมทำความสะอาดให้น้องช้างนะครับผม วันนี้ น้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับระดับน้ำขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับผม เก็บขยะแล้วนะครับตรงนี้นะครับตรงที่น้องยืนนอนนะครับผมสะอาดแล้วนะครับผม มาดูอีกเชือกหลายๆเชือกนะครับ เป็นพังบุญเพิ่ม พายทองคูณนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่ น้องนอนแต่ก่อนนะครับผม กกหลักที่น้องนอนนะครับ ตอนนี้ได้ย้ายมา อยู่ที่สูงแล้วนะครับผม ย้ายมาอยู่ที่สูงนะครับ แต่ก่อนอยู่นู่นเลยนะครับผม นู่นตรงกระท่อมนู่นนะครับผมตรงกระท่อมเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำนะครับผม ว่าจะขึ้นมา ระดับไหนแล้วนะครับ นี่นะครับผมตอนนี้ก็ ตรงนอนก็จะแถวนี้เลยครับแต่ก่อนนะครับตอนที่น้ำยังไม่ท่วมนะครับ ตอนนี้ ผมได้ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ซาเล้งนะครับผม โอ้น้ำเยอะนะครับผมน้ำเยอะมากเลยนะครับตอนนี้นะครับจะไปตัดหญ้าให้ช้างนะครับ หญ้าที่สวนนะครับผมน้ำเกือบจะท่วมแล้วนะครับ นี่ครับตรงที่มีดินนนๆนะครับผมจะเป็นที่น้องปูเป้ยืนอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ ท่วมล้อมรอบแล้วนะครับผม เหลืออีกนิดเดียวนะครับขึ้นมาทุกวันเลยนะครับน้ำนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็น้ำจะท่วมหมดแล้ว เดี๋ยวจะไปตัดหญ้านะครับเนี่ยหญ้าที่ปลูกไว้ฝั่งฝายนะครับผมก็ท่วมหมดเหมือนกันนะครับ นี่หญ้าที่สวนนะครับผมนี่สวนนะครับผม นี่ครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวนหญ้าของน้องปูเป้นะครับผม อันนี้ฟันไปแล้วตัดไปแล้วนะครับเพิ่ง เกิดใหม่นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่านะกลัวน้ำท่วมนะครับผม อันนี้ยังฟันไม่หมดนะครับยังตัดไม่หมดนะครับผมตรงนี้ยังเหลืออีกไม่เยอะนะครับ กินอีก 2-3 วันก็จะหมดแล้วครับผมก็น่าจะหมดแล้วนะครับ น้ำก็ได้ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับผมกลัวน้ำจะท่วมนะครับก็เลยต้องรีบมาตัดก่อนนะครับ แต่กลัวน้องไม่ได้กินนะครับ ตัดให้กินทุกวันนะครับหญ้า สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่ว่า น้ำมาเร็วมากนะครับ ก็เป็นกังวลว่าน้ำจะท่วมนะครับ ตัดเช้าตัดเย็นเลยนะครับผม
ตอนนี้พ่อควานก็ได้กำลังตัดหญ้าให้น้องกินตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นแล้วก็กลางคืนนะคะสองช่วงนะคะ หญ้าสวยๆเลยที่ปลูกไว้นะคะเนี่ยนะคะ
จะท่วมแล้วครับต้องรีบตัดครับ
บริเวณนะคะ โอ้น้ำจะท่วมแล้วค่ะ เดินไปดูนะคะ
น้ำจะไหลเข้าสวนแล้ว
น้ำจะไหลเข้าสวนที่ปลูกหญ้าแล้ว นี่นะคะ น้ำจะท่วมแล้วจะท่วมสวนแล้วนะคะนี่นะคะ อีกนิดเดียวก็ท่วมสวนแล้ว โอ้หญ้ากำลังสวยๆเลยน้ำก็ท่วมนะคะ มาดูฝั่งนี้กันนะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูน้ำท่วมนะครับผม แล้วเราจะ อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผมว่าน้ำจะขึ้น วันหนึ่งขึ้นประมาณไหนนะครับผม วันนี้ก็มาตัดหญ้าให้น้องปูเป้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปกับสวนหญ้านี้เลยนะครับผม สวัสดีครับผม